ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านรัฐมนตรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านรองผู้ว่าประเสริฐจิตต์พลีชีพ และจะได้เข้าสู่พิธีมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านสังคม
เรียนรู้ครูคำจิตอาสาร่วมกับกลุ่มรักสุขภาพสังคม
นะครับกับผมประเสริฐจิตติชีพครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในนามของจังหวัดเชียงรายรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านวรายุทธวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีเปิดศูนย์บริการทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จและพิธีมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภูมิศาสตร์ ทิศเหนือและทิศตะวันออกติดต่อกับสหภาพเมียนมาและ
พระครูปิยวรรณพิพัฒน์ ปิติยินดีเป็นเป็นที่สุดนะฮะ ที่ท่านรัฐมนตรีได้ เดินทางมาให้กำลังใจในการทำงาน นะรัฐมนตรี เมตตาให้อาตมาเป็นที่ปรึกษานะครับท่านรัฐมนตรีรับตำแหน่งรัฐมนตรีปุ๊บท่านก็ ให้ท่านอาตมาเป็นที่ปรึกษาท่านเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุนะ ครับ ก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ โรงเรียนผู้สูงอายุมาโดยตลอดนะก็ขับเคลื่อนโรงเรียนผู้สูงอายุ ก็ได้ ความร่วมมือจากกระทรวงการพัฒนาสังคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุดมการศึกษา
จังหวัดเชียงราย ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีและท่านปลัดกระทรวงนะครับท่านอธิบดีท่านผู้บริหารกระทรวงพม ท่านผู้บริหารนะครับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านสังคมนะครับ ต้องเรียนว่าต้องขออภัยดอกไม้เนี่ยแต่งมาซะสวยเลย เผอิญรัฐมนตรีตัวไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมองเห็นแต่ดอกไม้มองไม่เห็นหน้าวราวุธเราชาวพมรู้สึกอบอุ่นหัวใจนะครับที่ได้มาเห็นการทำงานได้มาเห็นความสมัครสมานสามัคคีและที่สำคัญถือว่าเป็นบุญของพี่น้องนะครับที่ได้มี วัดมีบุคลากรทางศาสนามีท่านพระครูปิยวรรณพิพัฒน์เป็นแกนหลักในการที่จะมาคอยดูแลนะครับพี่น้องผู้สูงอายุในหลายต่อหลายมิติด้วยกันผู้ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดูกาล บอกว่าคำก็บอกแก่ สองคำก็บอกแก่จากนี้ไป จากสิบสี่ล้านมันจะกลายเป็นเกือบยี่สิบล้าน เกือบจะต้องบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยก็ว่าได้ ดังนั้นการดูแลทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้จริงๆวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เดินเข้ามาในงานเห็นแต่งตัวกันสวยเหลือเกินนะครับสาวๆแต่ว่าเกรงเหลือเกินว่าอากาศเย็นแบบนี้เนี่ยกลัวว่าจะไม่สบายต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ หนึ่งในการที่จะป้องกันร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ดีที่สุด กรุณามีศูนย์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอีกหลายๆที่ มนุษย์เรานั้นขอเพียงแค่อย่าอยู่เฉย อยู่เฉยเมื่อไหร่ รับประกันได้อีกไม่นานท่านจะน้ำลายยืดนะครับแล้วก็นั่งแหมะแสะอยู่ ดังนั้นสิ่งที่กระทรวงพมพวกเราวันนี้กำลังพยายามทำอย่าง เรียกว่าเร่งด่วนก็คือว่าจะทำอย่างไรให้พี่น้องผู้มากประสบการณ์ทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยขณะนี้มีกิจกรรมนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า active aging หรือว่ามีวัยหรือว่ามีแต่ละวันที่เต็มไปด้วยกิจกรรมไม่ใช่ให้ท่านนั่งอยู่เฉยๆ แล้วจะมาบอกว่าฉันแก่แล้วฉันทำไอ้นู่นไม่ไหวฉันทำไอ้นี่ไม่ไหวไม่มีคำว่าไม่ไหวครับ มีแค่คำว่าอยากทำหรือไม่อยากทำมากกว่า
ณัฐวุฒิสุวรรณกุลค่ะ
ลำดับแรกครับเป็นพิธีมอบรางวัลเพชรล้านนาจำนวนหกรางวัลด้วยกันครับ
ช่วยศาสตราจารย์งามนิตราชกิจค่ะ
รางวัลเพชรล้านนาลำดับที่สองครับ
คุณบรรพตอรุณรัตน์ค่ะ
รางวัลเพชรล้านนาลำดับที่สี่ครับนายกรอัครพิชยเดชสุวรรณโดยมีผู้รับแทนนายสนั่นเนตรสุวรรณครับ
ธนพงษ์โพเกตค่ะ แก้วศรีค่ะ
ปราณีณพิกุล
นางณัฐพันธ์จากโพ สุภาเสน
พร เชิญหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งจังหวัดเชียงรายและอำเภอนะครับ ร่วมกับท่านประธานในพิธีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านรัฐมนตรีส่วนท้องถิ่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ